สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีเสาร์วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับผม มื้อนี้ผมก็สิพาพี่พาน้อง เขามาหาเห็ดแดงกอคือเก่าครับ ไปลุ้นนำกันครับว่า มาหาเห็ดแดงกอมื้อนี้สิหมานบ่ครับ ไปครับผม ของผมกอมาพอแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับผม เห็ดแดงกอครับ ดอกงามๆเลย ดอกที่สองครับ ดอกนี้บักใหญ่เลยนี่ จูมงามๆครับ หอยเดือกินแหว่งเบิด มาพี่ก้อนเท้า นี่ก็คือเพิ่นกำลังขามห้องมานะครับ ย่างไปคนละทางครับผม ไปฟิวเพิ่นพอเองนะครับ อืม โอ้ย หอยเรือกินจนสิเบิดอ่ะ
อืม อันนี้ก็เอาเพิ่นเหลือไว้ให้ หอยเดือก็ได้ อืม
นี่นะครับผม โอ้ย หอยเรือกินเบิดเครื่องหนึ่งครับผม จะห้อยสองคนเคลียร์นะครับผม แต่ว่าเพิ่นก็เหลือไว้ให้อยู่ครับนี่ ตั้งพอเวาะอยู่นี่ งามเลย ยังคงก็เห็นอยู่นี่ดอกนึงนะ โอ้ยแม่นดีครับผมนี่ โอ้ยดอกนี้งามครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปในป่าผมครับ เห็นหมูเห็ดแดงกออีกแล้วครับผม เป็นแถวเลยครับผม มีแต่ดอกงามๆครับ มาครับพี่น้องมาเก็บ น้ำกันครับผม แม่กระฟิวกับจักยางไว้ทางไหน เดี๋ยวเก็บ เก็บคนเดียวเก็บกองไว้เลยนะครับผม นี่จะดอกงามๆครับ หมู่นี่ หาหกดอกครับผม หกเจ็ดดอกแต่ว่าหางดอกงามครับ นี่ครับผมเฮ็ดที่เก็บวางหันนี่ครับ มานี่แหละครับผม ดอกงามๆเลยนี่เขา
เห็นอยู่
ยายสองยายนี่เพิ่นก็ย่างไปนี่เนาะบ่หันเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่เห็นคือกันครับ นี่ก้อนเท้า เห็นแล้วดอกหนึ่ง เก็บเอาแน่น มันจะห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์อยู่ทางข้าง
นี่นะ
เพิ่นก็บ่เห็นนี่ ดอกบางงามหนึ่ง ดอกบางใหญ่เนี่ยเพิ่นก็บ่เห็น
อืม
เพิ่นเอาไว้ให้เฮาละ
โอ้
อืม อยู่ข้างกันก็เห็นอีกดอกหนึ่งครับผม มันก็ดู น้อยๆเนาะ
อืม
ตรงนี้ได้สองดอกครับ
พอเลยพี่น้อง พอเลยพี่น้อง แยกกันไปได้กับบ่าวต่ำเดียวนี่ แม่ก็ฟิวก็ได้สองดอกแล้วเดียวนี่ ดอกงามขนาดพี่น้อง อือ พอเลยพี่น้อง พอกาฟิวก็จับไปทางใด แยกกันไปได้เดียวนี่ อือ พี่น้อง บ้าน เมื่อวานคือบ่เห็น โอ้ย ได้ละออกมาได้จ่อยข้าใหม่ นี่พี่น้อง พอได้พี่น้อง ดอกงามงาม
นี่นะครับผม สองดอกแบบงาม งามๆเลย ย่างนำทางมานี่มาเห็นเห็ดแดงก่อครับผม นั่นแหละครับ
อืมอืมโอ้ย
นั่นน่ะ
ไม่กิน
อืมเอาดอกนี้ก่อนก็ได้
เอาบ่ บ่เห็นเลยนี่
แม่งกินไปครึ่งหนึ่งอะ
อืม พี่พี่
เห็นบ่ โอ้ยไกลอยู่ครับ อืม หมอนี่ตินี่ หมอนี่คือจั่งใดมันดอกใหญ่แท้บาน ฟังเชิงสองดอกตัวนั้นอยู่ข้างกันก็มี
ใช่ล่ะ
เห็นบ่น่ะอยู่ข้างกัน
อ๋อนี่อืม
อืม อืม ส่องก็ส่องก็บ่เห็น เก็บได้บ่
เดี๋ยวหาทางก่อน
อืม ดอกบักใหญ่เลย อืม อืม เอาดอกนั้นก่อน อืม ได้สี่ดอกครับเลยนี่
อืม
พู้นน่ะบานบักใหญ่เลย ขี่รถมาจอดฮ่มนี่นะครับผม อยู่เป็นแปลนอยู่ในเดินนี่ พี่น้องเพิ่นจงไว้ให้นะครับ ดอกบักงามเลยครับผม เหลือไว้ให้ดอกหนึ่งเนาะ
อืมไข่อยู่
เมื่อวานแล้วเราบ่ได้มาเอานี่เขามาเก็บเอานี่ เพิ่นจงไว้ให้อยู่ ดอกบักงามหนึ่ง
อืม
พี่น้องมันเคลียร์ขนาดครับผม
คนในดอก
เคลียร์จนแปลนอืดตืด
เมื่อวานไปเหมืองบ่ได้มา มามื้อนี้ ป่าแปลนเบิด
นี่นี่นี่สองดอกเห็นบ่นี่ นี่ ดอกน้อยๆอยู่ ก็สิน้อยๆจั่งซี้ล่ะจั่งว่าพี่น้องเพิ่นเคลียร์
อืม
บ่เคลียร์ก็บ่เห็น
พุ่นดอกนึง
นั่นน่ะ
พุ่น เห็นบ่
อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้มันจ่อง บานบานน้อยๆ
บานเนาะ
อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่น่ะ
โอ้เนาะ อืม
อืม ได้
สี่ห้าดอก
สี่ห้าดอกเออ ขนาดว่าเพิ่นเคลียร์คักๆก็ยังได้หลายดอกเติบอยู่ อืมดอกบานบักงามหนึ่ง อืม อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดแดงก่อ งามแฮงครับดอกนี้ อืม เกือบย่างเหยียบเพิ่นบ่
อืม
แม่ก็ฟิวเอิ้นอีกแล้วครับผม เห็นแล้วบ่เฒ่า เห็นแล้ว อืม หาเห็ดไปก็พองงวกหน้างวกหลังนะครับผม เพราะว่าทางน้องเมฆเพิ่นว่า เพิ่นพ้อช้างนะครับเมื่อวานนี้ มาหาเห็ดทางสร้างหอมก็เป็นตื่นๆคือกันแหละครับผม ย้านพ้อคือเพิ่น นี่ดอกนึงดอกนึง
งามเนาะ
ดอกบักงามหนึ่ง นะใส่ห่มละดอกสองดอกจั่งซี้ก็ไคอยู่
อืม
เหลือพี่น้องเพิ่น นี่ครับผม ดอกบักใหญ่หนึ่ง หาไปหามากำลังสิพอแกง
ได้ละ
อือ ดอกนี้บักงามเลยครับ ดอกนี้บานบักใหญ่เลยครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นย่างกายลงไปจัก มันสามสี่คนมั้ง เพิ่นก็บ่เห็นครับ เห็นบ่ โอ้มันดอกเนาะเนาะเอาเก็บเอาเถอะเฒ่า
ดอกนี่
ให้ดอกนี่ อืม
อืม อืมแดงกอต้น
ก็อยู่หกพะโล้พอจะได้เห็น
อืม
อืมมานี่แหละครับ เห็ดแดงก่อ งามๆเลยดอกนี่
หาทางไปก่อน สงสัยนะ
นี่ดอกนึง เก็บเอาเถา
โอ้เดี๋ยวหาทางเขาก่อน ขากงามแงว
ดอกนี้เก็บมาบ่หั่น เก็บเอาดอกนี้ อวยเมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
อืมอืม
สวยเดี๋ยวไปหาเห็ดเวียกต่อ นี่เด้อเฮาได้แน่แล้วบ่ โอ้ยได้แกงอยู่ครับพี่น้อง มีเขาดอกนึง นี่อุ้มใหม่พี่
โอ้
อืม โอ้โหพี่น้องผมก็บ่เห็นคือกัน ดอกไม้เลยงามๆเลย โฮมนี่ได้สี่ดอกแล้วครับผม แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามานี่เนาะหันเนาะ เพิ่นกันฮอดรถแล้วครับผมพากัน กลับบ้านนะครับ สวยเติบแล้วหิวข้าวแล้ว จะได้ไปเฮ็ดเวียกต่อนะครับ นะครับ มาเบิ่งผลงานของเรากันก่อนครับผม ก่อนจะกลับบ้าน ผลงานของเราก็มีแต่เห็ดแดงก่อคือเก่าครับผม ได้เครื่องกระตาแล้วครับพอได้แกงครับผมเพราะว่ามา ตอนเช้า สามสี่โมงก็กลับลงเมืองแล้วครับเราต้องไปเฮ็ดเวียกต่อนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ